สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดวงกับหมอนิดสนามบินน้ำนะคะ ช่องหมอนิดบริสเบนค่ะ วันนี้เรามาดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ทุกเอ่อทุกปีทุกรอบทุกพศนะคะ สาธุข้าพเจ้า ลูกจะขอเปิดดวงชะตาของ บุคคลที่เกิดวันศุกร์ทุกปีทุกรอบทุกพศ ทุกผู้ทุกนามขอให้ได้ออกมาทำนายทายทักที่ถูกที่ตรงด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอให้ลูกได้ฌานที่อย่างรู้ได้นิมิตที่แม่นยำ บุคคลใด ที่กำลังมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์นะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นี้ บอกได้เลยว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรัก บางท่านกำลังที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่แตกหักที่เลิกราบางท่านกำลังจะมีครอบครัวใหม่ที่ดีกำลังจะได้ทรัพย์สินได้บ้านได้ที่ดิน เพราะบอกได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นี้ เรื่องความรักค่อนข้างที่จะแตกต่างบอกได้เลยว่าในในชะตาบางท่านก็อาจจะดี มีความสุขความสำเร็จในชะตาบางท่านอยู่ระหว่างความร้าวฉานความแตกหักการเลิกลานะคะ ขอให้ท่านได้ อธิษฐานจิตเพื่อเป็นการขอพรจากพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านความรักครอบครัวของท่านจงสมหวังมีความสุขความสงบ จงเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่จะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้พัดวีออกไป ขอให้ท่านได้เจอแต่ความดีนะคะ สาธุ ค่ะ เรา ก่อนอื่นที่จะมาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็ขอกำลังใจขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกผู้ทุกนามที่ได้เข้ามาดูชมคลิปนี้ ก็ขอกำลังใจขอความเมตตาขอให้ท่านกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อแบ่งปันเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ เพื่อเป็นการถวายค่าครูหมอนิดจะได้มีกำลังใจที่จะได้ทำคลิปดีๆมา ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ วันนี้หรือถ้าหากใครอ่ะที่สนใจที่จะดูดวงกับหมอนิดสนามบินน้ำที่เป็นส่วนตัวนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเป็นการถอดจิตเรื่องความรักก็ดี หรือธุรกิจการงานก็ดี หรือเรื่องเอกสารเกี่ยวข้องกับคดีความก็ดี เอ่อหรือการโยกย้ายตำแหน่งก็ดีสามารถดูได้ทุกสิ่งอย่างค่ะ เพราะว่าสิ่งที่หมอนิดดูอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกความลับสวรรค์ค่ะ สามารถที่สแกนหรือโฟกัสได้ทุกเรื่องค่ะ ก็ inbox เข้ามาหมอนิดสนามบินน้ำก็อาจจะเป็น Facebook นิดชิปหรือ หมอนิดสนามบินน้ำได้ค่ะ เรามาดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นี้เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือ ผู้คนหรือเหมือนพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบเหลือชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่มองโลกสวยเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีด้วยความใจดีหรือใจอ่อนเนี่ยสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยมักจะถูกหลอกหรือถูกโกงได้ง่าย อืมเพราะเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ สิ่งสำคัญคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีหน้าตาดีเป็นคนที่มีหน้าตาบุคลิกที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดจากแบบเพศตรงข้ามก็คือบอกได้เลยว่ามักจะมีคนมาหลงไหลได้ปลื้มมาลากมาเคซี่เราบ่อยๆถ้าหากใครที่เหมือนมีคู่อยู่แล้วหรือถ้าไม่รักเขาจริงก็อย่าไปหยอดคำหวานอย่าไปทีเล่นทีจริงกับเขานะคะเพราะว่าหนึ่งเขาจะหลงไหลในคำพูดของคุณจริงๆเขาจะเชื่อคุณจริงๆค่ะอืม แล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อถ้าเรื่องความรักเนี่ยของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยบางท่านเองกำลังประสบปัญหาครอบครัวที่แตกหักที่เลิกลาหรือกำลังแยกทางกันนะคะเหมือนอยู่ระหว่างการประคับประคองหรือบางคนก็เรียกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือค่อนข้างที่จะสันโดษค่ะ เอ่อหรือบางปีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ดวงของคุณน่ะในช่วงเดือนพฤษภาเนี้ยถ้าเรื่องความรักเรื่องของครอบครัวเนี่ยคุณกำลังที่จะโชคดีกำลังที่จะได้บ้านใหม่กำลังจะได้ทรัพย์สินกำลังจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังที่จะโชคดีบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมันจะมีทั้งสองเวอร์ชั่นทั้งดีและไม่ดีสำหรับเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ถ้าบุคคลใดที่เกี่ยวกับเรื่องความรักที่มีปัญหาที่แตกหักเลิกลาที่กำลังทุกข์อยู่ตอนนี้ให้ไปทำบุญพวกหลังคาโบสถ์พวกโบสถ์วิหารนะคะที่เขากำลังยกช่อฟ้าหรือไปทำบุญพวกหลังคาพวกโบสถ์อ่าจะช่วยอ่าจะช่วยส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักในเรื่องครอบครัวได้ค่ะอืม แต่ถ้าดูแล้ว ที่ผ่านมาต่อให้มีเรื่องทะเลาะขัดแย้ง มีปากเสียงถึงขั้นแตกหักก็จริงในครอบครัวแต่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า พฤษภาเป็นต้นไปเรื่องความรักหรือคนในครอบครัวก็จะดีแล้วค่ะก็ จะกลับมาดีนำความสุขความสำเร็จความอบอุ่นมาให้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้ บ้านหรือที่ดินค่ะหรือบ้านหลังใหม่ก็ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่ก็มีหรือว่าเป็นได้ที่ดินหรือว่าทรัพย์สิน เป็นบ้านใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานถ้าหน้าที่การงานของคนวันศุกร์เนี่ย ที่ผ่านมาก็ดีหรือยังไม่เกิดก็ดี ให้ระวังเดือนเมษายนนี้หรือเดือนตุลานี้ระวังจะถูกหลอกถูกโกงนะคะเกี่ยวกับงานก็คือบอกได้เลยว่า เอ่อเดือนเมษาหรือเดือนตุลามีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงแต่ถ้าเรื่องธุรกิจการงาน เดือนที่จะนำความสุขความสำเร็จมาให้คุณจะเป็นตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเป็นต้นไปไม่ว่าคุณคิดจะทำธุรกิจการงาน เปิดกิจการหรือจะโยกย้ายเอ่อเลื่อนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยคุณจะได้จะได้ดั่งใจหวังจะประสบความสำเร็จโชคลาภของคุณเนี่ยโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ที่งานอยู่ที่ธุรกิจเหมือนธุรกิจจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเหมือนงานจะสำเร็จผลประสบความสำเร็จนะคะก็คือแบบว่าโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ที่ธุรกิจการงานโดดเด่นที่การงานค่ะ แต่ถ้าเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณดิวหรือคอนแทคไว้เนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปก็คือเอ่อเรื่องงานเรื่องเอกสารจะสำเร็จผลประสบความสำเร็จสิ่งใดที่เคยติดขัดอยู่ก็จะผ่านได้โดยง่ายดวงของคนวันศุกร์นี้ เป็นดวงของคนขายฝันเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะไอเดียเยอะจริงๆแล้วถ้าชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ถ้าไม่ติดเกี่ยวกับ โควิดนี้ก็บอกได้เลยว่าดวงอาจจะขึ้นขึ้นลงลงระหว่างต่างประเทศในการติดต่อสื่อสารการเจรจาการเดินทางอ่าเหมือนเกี่ยวกับงานอาจจะดีเกี่ยวกับคอนแทคกับต่างประเทศจะดีค่ะหรือถ้าดวงเนี่ยเกิดอีกที่หนึ่งก็มักจะไปได้ดีอีกที่หนึ่ง ก็อาจจะ เอ่อเหมาะกับอยู่กับต่างประเทศนะคะอืม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นี้ก็คือบอกได้เลยว่า ดวงพฤษภาเป็นต้นไปตั้งแต่พฤษภาจนถึงกันยาค่ะดวงพฤษภากันยาเนี่ยหนึ่งมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่มีเกณฑ์ได้รถใหม่ก็คือบอกได้เลยว่า ถ้าบ้านก็จะเป็นบ้านมังกรเป็นบ้านดูดซับก็คืออยู่แล้วรวยจะดูร่มรื่นค่ะบ้านเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะอืม เอ่อถ้ารถเนี่ยก็จะเป็นรถเกี่ยวกับพวกรถครอบครัวค่ะอืมเป็นรถเกี่ยวกับพวกรถครอบครัวเหมือนแบบลักษณะพวก Fortuner พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยือเจ็ดที่นั่งเป็นต้นไปอะค่ะพูดง่ายๆถ้าเกี่ยวกับยานพาหนะ แล้วมาดูดวงสำหรับรหัสโชคลาภเลขที่รหัสโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะอืม รหัส เลขนำโชคของคนที่เกิดวันศุกร์ ได้แก่เลข เอ่อ จะเป็นเลขรถก็ดี เลขบ้านก็ดี เลขมือถือก็ดีนะคะ เอ่อ เก้าสามหก หกสาม เอ่อ หกสาม เลขพวกนี้จะเป็นเลข อ่า ที่นำมาด้วยความสุขความสำเร็จ เป็นเลขอำนาจ เป็นเลขเสริมดวง เป็นเลขเหมือน เอ่อ เสริมดวงแบบทั้ง เอ่อ เลขบ้าน เลขรถ เลขมือถือ เป็นเลขอำนาจ เป็นเลขเงิน อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาสีคนที่ สีที่ เสริมโหงวเฮ้งที่ถูกโฉลกสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้แก่สีน้ำเงิน สีฟ้า ค่ะ สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยจะโดดเด่นมาก เอ่อ นอกนั้นก็ใช้ได้ทุกสีค่ะ พูดง่ายๆ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย เรื่อง เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับพวกสีจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อืม สุดท้ายท้ายสุดนี้สำหรับ เอ่อ คนเราอะนะ ดวงดีไม่เท่ากับเราดี ดวงตกก็ไม่เท่ากับเราจิตตกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกผู้ทุกนามจงโชคดี ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าสิ่งใด ปัญหามีไว้แก้นะคะ ไม่ได้มีไว้ทุกข์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี จงมีแต่ความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นกับคนวันศุกร์ทุกผู้ทุกนามนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ